สวัสดีพี่น้อง ตอนนี้นักเรียนลาวกำลังออกโฮงเฮียนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง โอ้ ทางง่ายเด้อหาย พี่น้อง กำลังเลิกโฮงเฮียนเนาะพี่น้องเนาะ ก็แบบแค่มาขายของพี่น้อง นักเรียนปั่นจักรยานพี่น้อง ปั่นรถถีบ ไปกับทางดินแดงเลยพี่น้อง หน้านี้ไคแน่ ถ้าหน้าฝนนี่ก็ซ้ำฮอดเฮือนก็เปื้อนเบิดพี่น้องเอ้ย นี่ อันนี้เป็นทุ่งนาเนาะ ผมแกขับรถมากำลังออกโฮงเฮียนพอดี ก็เลยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อยู่ลาวใต้เด้อพี่น้องเด้อ นี่เห็นบ่ นักเรียนส่วนหลายก็ขี่รถถีบซี้ล่ะพี่น้อง รถถีบก็มี รถจักรก็มีเนาะ นี่น้องนักเรียนเนาะ ลาวเด้นี่ ส่วนมากเด็กน้อยทุกมื้อนี่ส่วนมากก็บ่อยากเฮียนพี่น้องเอ้ย บ่อยากเฮียน ส่วนหนึ่งก็เฮียน ส่วนหนึ่งก็บ่เฮียนเนาะ พอเฮียนจบไปแล้วก็บ่มีเวียกเฮ็ดแหน่ เงินเดือนก็น้อยเนาะ ก็ผู้ใด พ่อแม่ก็บ่อยากส่งเสริมให้ลูกเฮียนปานใด เฮียนแค่จบ ป.4 ป.5 ก็ออกไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไป วัดพี่น้อง แต่ว่าแกก็สิข้ามเมือแล้วพี่น้อง ขายของก็เบิดแล้วพี่น้องเนาะ บ่าวแกขับรถเมือบ้านตอนนี้ บ่ทันได้ข้ามดอนเด้อพี่น้อง บ่ทันได้ข้ามเกาะเนาะ ยังอยู่ในเกาะอยู่ อันนี้เป็นแยกเนาะ สามแยกเนาะ แยกไปทางหนึ่ง อันนี้ก็แยกไปทางหนึ่งพี่น้อง แยกมาหน้าวัดเนาะพี่น้อง หน้าวัดเนาะ บ่าวแกก็สิข้ามเมือฝั่งนั้นพุ้นล่ะพี่น้อง โอ้ ฟ้าฝนเป็นขาว นี่ บ่าวแกลงมาท่าบักเนาะ ท่าข้าม กลับเมือเมืองแสนเมืองโขงเนาะพี่น้องเนาะ แกก็สิวนลงนี่เนาะ ลงท่าบัก กำลังถมทางอยู่พี่น้อง เอา ก็ส่ำนี้แหละพี่น้อง ก็บ่าวแกจะข้ามบักก่อนเนาะพี่น้อง ก็ขอบคุณสู่ผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อ สบายดี